ชาบูบ้านๆพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เครื่องชาบูของเรานะครับนี่จะมีสามชั้นสไลด์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น เนื้อสไลด์เนื้อหมูนะครับนี่จะเป็นเนื้อปลาแซลมอน อันนี้เป็นกุ้ง เต้าหู้ปลา ผักก็ตามชอบเลย เราก็จะ ตอกไข่ลงไปในเครื่องของเราเนี่ยแหละ แบบนี้ ก็จะมีต้นหอมซอยกับแครอทหั่นเต๋านะครับเราก็จะโรย โรยหน้าแบบนี้นะครับ โรยบางๆ ก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับใส่ถุงไปแล้วแล้วก็จะ บีบอย่างนี้เนี่ยฟึดฟาดฟึดฟาดอย่างนี้นะครับจุดจาดจุดจาดแล้วแต่เราจะต้องการ เครื่องชาบูของเราก็พร้อมแล้วนะครับ น้ำซุปนะครับสองน้ำนะครับนี่เป็นน้ำดำนะครับ เราก็จะซ้ำซุปน้ำดำเนี่ยเราซื้อมาจากในห้าง นี่นะครับใส่ไปก่อนหนึ่งหม้อหนึ่งข้าง น้ำใสก็ง่ายๆเลย ซุปก้อน น้ำจิ้มชาบูก็ง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับง่ายๆเลยแล้วก็นี่ก็จะเป็น ซอสงานะครับซอสงาชาบู นี่ต้องอย่างนี้ ก็ไม่มีรสชาติเผ็ดนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆเลยเนี่ยแบบนี้ชาบูบ้านๆพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับจัดแบบสวยงามเลย น้ำจิ้มสองสไตล์นะครับว่าเผ็ดแบบไม่เผ็ดอย่างนี้ ชาบูบ้านๆขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับนี่นะครับก็มาชาบูกับมา สองน้ำนะครับแล้วก็ ทีมงานชุดใหญ่ไฟกระพริบ แบบนี้ก็เด็ดกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อ่านินจานี่ก็ละเลงแล้วละเลงไข่ละเลงไข่ เออน้องน้องอะไรครับน้องโฟสทำอะไรครับ น้องโฟสอะไรครับของโฟสยังยังหยิบไม่ได้ยังไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ๋ออ๋อหมูสไลด์หมูสไลด์
โอ้อย่าเพิ่ง
ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่นะดูนะครับอืมเจนี่อะไรไม่รู้อ๋อเจนี่กำลังเห็บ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  อ่าน้องน้องเอาเต้าหู้ปลาเต้าหู้ปลา
จับได้เหรอเนี่ย
พึบพึบพับพึบพับน้องได้ปะครับได้ปะครับ เฮ้ย
หมด
อ่าอ่านี่ครับบาร์มี่กับนินจาก็แซลมอนนะครับ น้องก็ยังเต้าหู้ปลาไม่เลิกนะครับ
นี่นี่มีอะไร
อ่าน้องโฟสน้องโฟสน้องโฟสยังหนีเต้าหู้ปลาไม่ได้ครับ อ่า นินจาก็รวบแล้วครับรวบแล้วโอ้รวบหมูแล้วนะครับ ของโฟสตี้ก็จะเป็นเต้าหู้กับ ซอสงานะครับแล้วก็จินนี่ เอาละครับเลยครับเชิญครับเชิญครับเข้าปากกันแล้วนะครับอืม อือหือ
อืม ผมยังไม่ได้สักที
เป็นไงครับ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  โอ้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  ตะเกียบตก ตอนนี้ก็ เครื่องเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยอ่า จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าผักเนี่ย เห็ดกับกวางตุ้งยังยังเพียบอยู่เลย อืมแล้วดูหน้าตาแล้วก็คือเด็กที่กินผักนะดูได้อ่านี่นะครับนี่ครับ บะหมี่ครับบะหมี่ครับกวางตุ้งครับอืม ได้อยู่ได้อยู่นินจาไม่กินผักไหมครับ นินจาครับนินจาครับเอาเอาหน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับกวางตุ้งหน่อยครับกวางตุ้งโชว์หน่อย นินจาบอกหมูสไลด์ก่อนดีกว่าอืม เด็กชายโพตี้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเด็กอยู่เด็กอยู่นะครับอ่า ข้างหลังนั้นข้างหลังตัวอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแมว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  จีนี่อ๋อจีนี่กินเห็ดนะครับเห็ดเข็มทองนี่อืม อ่าอ่าอ่านินจาว่าไงครับ นินจาเออนินจาเห็ดเข็มทองได้ครับได้อยู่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 เอ่อ จิ้มเป็นน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มสุกี้นะครับ เอาเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน เดี๋ยวนี้ก็จะปล่อยให้ทีมงานของเราอร่อยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ล่ำลากันเพียงเท่านี้ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณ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 ครับ